สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับผมพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมที่คอกกระต่ายของช่องรุ้งฤดีสำมะปิแชแนลรุ้งฤดีสำมะปิแชแนลพามาเกียร์กระต่ายยังเมื่อแรงหลังเลิกงานครับผมมากินมาลูกมากินแม่ อุ้ย มันเมื่อนี่เมื่อเช้านี่พากันไปเฮ็ดงานแม่ลุงมันเอาอาหารไปหลายหลายมันเลยกินจนค้านกินที่เนาะ ปกติเนี่ยคันอาหารเบิดเฮามายามมื้อแลงสิลุ่มลำลุ่มลำลุ่มลำเด้มาหาเฮาคนไปต้อนละฮับเฮาอยู่ประตูพุ่นว่าจะได้ยินเสียงคน บัดนี้มื้อเช้านี่เพิ่นมีแนวกินหลายติเพิ่นบ่ค่อยสนใจแล้วนะ เกียคักเกียแหน่ให้แม่คนน่ะให้แม่รุ้งฤดีนะ ใหญ่ไว้คักพี่น้อง ทายบางคลิปบางนึงนี่บ่ปานนี้เด้ ป๊าดมันใหญ่คักแต่ว่า จักหน่อยก็เสื่องกันเป็นแล้วดิ จักหน่อยสิได้จับแยกเพศสิได้แยกข้อออกจากกันนี่ตัวผู้ตัวแม่บ่ซั่นเสื่องกันอุตลุดเลี้ยงลูกบ่ไหว เอาไปได้ละเพิ่นออกมาแม่บัดยามสิถ่ายคลิปน่ะ ออกมาแม่ลูกออกมามาสู้หน้าสู้ตาเนี่ย เอาเสียงนี่ยังใส่เสียงไกลขึ้นค้อน อีกตัวนึงไปใดตีนึงไปทางใด สวัสดีชาวโลกสวัสดีชาวโลก แม่ลุงมึงนู้นแม่ลุงแม่ลุงแม่ลุงมึงนู้นแม่ลุง ตาเอ ตาเอ ตาเอมาแล้ว สวัสดีชาวโลกสวัสดีชาวโลกสวัสดีชาวโลก สวัสดีชาวโลกสวัสดี สวัสดีเฮ้ยสวัสดี มาคือพากันตัวใหญ่ครับเลยปะเอ้าไอ้พ่อจับเนี่ยโอ้ยทั้งกินทั้งขี่กินเราก็ขี่ออกเนาะ ไอจะมาหาพ่อ มาสิมาสิมาสิไม่ได้จับกันนานแล้วไม่ได้จับกันนานแล้วอันนี้ใครเอ่ย
หนึ่ง
หนึ่ง ผมชื่อหนึ่งผมชื่อหนึ่งมากับสองมากับสองแล้วมากับถุง ผมชื่อหนึ่งผมชื่อหนึ่งผมจริงหรือเปล่าตัวผู้ตัวเมียพ่อดูซิตัวผู้ตัวเมีย พ่อดูหำเดี๋ยวพ่อเบิ่งหำก่อนพ่อดูหำก่อนพ่อดูหำพ่อดูหำดูอีปิดูหำดูอีปิ ต้องลูบเขาให้เขา รู้สึกว่าเราจับเขาอย่างนุ่มนวลเราจะไม่ทำลายเขา แล้วเราก็จะลอยดูอีปิดูอีปิเอาใหม่เอาใหม่จะไม่ โอ้โหดูเฉยๆดูเฉยๆถุงแต่เคยดูตัวหนึ่งแล้วดูเหมือนกับว่าถุงเป็นตัวผู้ใช่ไหมถุงปีหำใช่ไหม
หนึ่งหนึ่ง
โอ้โอ้หนึ่งโอ้ยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตกชัก ไม่จับเลยอ่ะไม่ดูเลยดูยากใช่ไหม หลบไปหมดทุกตัวแล้วเขาไปอยู่ในหลุมหลบภัยแล้ว ออกมาแม่ หนึ่งออกมา หนึ่งมาแล้ว คิวตินะแม่คิวติ
สอง
อันนี้ไง
คิ้ว
คิว เกียว คิวนอนเสืออยู่เถอะคิว สองสองมาหาพอน้ำสอง หนึ่งไม่พอจับไปด้วย พอดู ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ลูกดูเฉยๆลูกดูเฉยๆดูเฉยๆตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมียดูหนึ่งใหม่สิดูมึงใหม่สิดูมึงใหม่สิ วีไม่ให้ดูเลยหนึ่ง ดูเฉยๆดูเฉยๆลูก หนึ่งเป็นตัวผู้แม่หนึ่งตัวผู้เห็นจูแล้วแม่เห็นจูแล้วแม่ เห็นจูหนึ่งแล้วหนึ่งเป็นตัวผู้จริงๆด้วย หนึ่งเป็นตัวผู้จริงๆด้วยหนึ่งลงไป ถุงมาด้วยสิถุง ถ้ากับตัวใหญ่ไว้เถอะวะเนาะ <laughs> สีคำแล้วพี่น้อง มาเล่นกับกระต่าย เดี๋ยวเสียเพิ่นหิวอีกรอบนึงก่อนไปจังสิออกมาทายเพิ่นตอนเพิ่นกิน เอาไปได้เบิดอ่ะไปได้เบิด อ้าวมาอยู่บังหัวเข่าพอนี่มาอยู่บังหัวเข่าพอนี่ <laughs> ยับไปพอสิถ่ายวิดีโอ เนี่ยเพิ่นเข้ามาเพิ่นสิหิวติเนาะแล่นหาคนเวินวันเวินวันอยู่ โอ้ยจะแม่นกินดูให้ กินแล้วก็ขี้ ขี้เพิ่นว่าสันเป็นปุ่มเป็นเป่าดิ กินทั้งกินทั้งขี้กินแล้วก็ขี้ออกกินแล้วก็ขี้ออกเอาได้ล่ะ เอาหัวอาหารมาจากถุงเลยไหมลุง บ่มีจักหน่อยเลยนี่นะ หาอาหารจะข้าวอยู่ อาหารจะข้าวก็ลูกออกมานี่ด้วยออกมาบอกก็พอด้วย เอากระยายุมอหลายเอาเล่นเข้าไปได้ยินเสียงกับเก๋เล่นเข้าไปเบิด เอายับไปแน่ยับไปแน่ อย่ามาอยู่มอพอยับไปกล้องมันใหญ่โพด หัวเข้าพอนี่หัวเข้าพอ ยับไปยับไปเดี๋ยวทาอาหารจากแม่ลุงแป๊บนึง เขามารอบสองเขามาตอนเด็กแล้วเปิดไฟนีออนเอาพี่น้อง รุ่นนี้แหละบ่ใครกินผักยังวะ ข้าวโพดก็บ่กินกล้วยก็กินอยู่กล้วยก็กินน้อยเดียวข้าวโพดก็กินน้อยเดียว พุ่นน่ะแล่นไปได้ยินเสียงแม่มันมา หาแม่อยู่ประตูแล้วมาพี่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 เปียเปียเปียถาดอาหารอยู่พี่ถาดอาหารอยู่พี่
อยู่ไหน
นี่เด้นี่เด้ถาดอาหารนะเอาข้าวโพดออก นี่ล่ะมันจังถาดใหญ่ดีจังลุ่มลำลุ่มลำ ไปกินข้าวไปกินข้าว อย่ามาหาพอนี่ก็ยับมาพูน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 ไปไปไปลูกไป ลุ่มลำลุ่มลำลุ่มลำ
ลูก
กินดีให้ สิมีเงินซื้อหัวอาหารให้สูบ่ละสูมากินคักกินแน่คักแท้ โอ้ยเนาะ ลาบขายซะบ่หือ หูตั้งๆนี่ลาบแซ่บบ่นอลาบแซ่บบ่นอ ลาบกระต่ายกินซะนอ มันมากินเปียงแท้นอ โอ้ยเนาะ ถือเลขเด้ สิสนะสนุกซื้อหัวอาหารมาเกี่ยสูนี่ มันจะมันกินเป็นตาแซ่บให้กอบกับกอบกับฟังเสียงมันย่ำพี่น้องฟังเสียงมันย่ำ ได้ยินบ่พี่น้องกอบแกบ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  ตาเพิ่นว่าสั่นว่าเป็นหน่วยบักเกียคืนตาเหลียกโพโลโพเล แม่มันเด้อแห่งตาเหลียก อันนี้คือลูกคุณมะเหมี่ยวทั้ง8ครับผม แต่เหลือ7ตัวเนื่องจากว่าเอาไปให้เขาแล้วตัวหนึ่ง ตัวผู้เหลือเสียวตัวผู้ออกอยู่ผู้ใดเสียวตัวผู้ยกมือขึ้น ผู้ใดเป็นตัวผู้ยกหูขึ้นยกหูขึ้นผู้ใดเป็นตัวผู้ยกหูขึ้น เอา วักสองยกหูผู้เดียว อันนี้เด้ยกหูนี่ตัวผู้ตัวแม่นี่นะ <laughs> เอ้ยย่ำกินหัวอาหารนะหูหลูบลงเบิดเนาะ หูหลูบลงดีๆแท้วะ เสียวตัวผู้ออกเพราะว่า คัน มีตัวผู้จักน้อยก็สิเสื่องกันแล้วนี่ ใหญ่พอสมควรแล้วเด้เนี่ยบ่ได้เข้ามาบ่ได้ถ่ายคลิปโดนเติบเลยบุ้ยเป็นสิเป็นบ่าวเป็นสาวแล้วจักน้อยก็กลุ่มเสื่องกันเท่านั้นแล้ว คือจังคอกลูกอีบุญรอดแล้วกลุ่มเสื่องกันโอ้ยขอย่านมันท้องอยู่เหรอมื้อหน้าขอยสิพาไปเบิ่งลูกอีบุญรอดอ้วนอึ้งลึงอ่างลางขอย่านมันท้องอยู่นี่นะ เพราะว่า บ่ได้แยกนะแยกบ่ทันนะมันร้อนเป็นบ่าวเป็นสาว อันนี้ก็สิแยกแล้วเนี่ยมันเป็นบ่าวเป็นสาวก็สิเสื่องกันแล้ว นี่หัวซ้ำบักแข้งบักเขียนี่ก็เสื่องกันเป็นเอากันเป็นแล้ว สู้ไปลอยเบื้องนางโป้อยู่ใส่สุคือเสื่องกันเป็นกูถามแน่ เอ้ย บ่ทันพ่อปีซ้ำ เสื่องกันเป็นแล้ว มันกูนะ จนว่า หัวงอกจังได้เสื่อง <laughs> เอ้ยเป็นตาแซ่บให้เนาะแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ อันนี้เป็นรอบค่ำครับผม ทุ่ม2 ทุ่มแล้วนี่นะ กินบ่เศร้าศพเศร้าปาก ถ้ากินยังกระดอกกระเดีย ข้าวโพดนี่ก็โลละ10 บาทพุ่นเด้อซื้อมาให้เพิ่นรับประทาน กล้วยไข่แน่มีกล้วยอยู่สวน กับผักกฐินก็หักอยู่แถวนี่ล่ะ ว่าสิปลูกหญ้าหวานก็บ่ได้ปลูกจักเที่ยสิปลูกหญ้าหวานให้เพิ่นกิน เอาไปเอาอันล่ำมันมาแล้วแต่บ่ได้ปลูกจักบ่ยากอีหยังบุพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งมันกินคักๆก่อน ว่าสิปิ้นให้เห็นหน้าเจ้าของบ่เอาดอกเห็นเจ้าของแล้วก็ตกใจหน้าบักใหญ่เพ้อเบ้ออยู่ <laughs> เบิ่งกระต่ายดีกว่าพี่น้อง กำลังกินล้มล้ำล้มล้ำล้มล้ำสิลาพี่ลาน้องเด้อบัดนี้เด้อฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แน่ช่องรุ้งฤดีสำมะปิแชแนล รุ้งฤดีสำมะปิแชแนล ผู้ใดกดไลค์ไก่คำให้คุณเพิ่มพูนไพศาลบริวารพำพร้อมคนน้อมนับถือเงินคำอย่าได้ขาดมือขาดถงขาดไทยให้ในอยู่บ้านหลังใหญ่ป่าศาสตร์เงินป่าศาสตร์คำคอยขาแห่น้ำพ่อหมื่นพ่อแสนใส่ข้อใส่แขนสุดแขนสุดศอกผู้ขาดสิบอกให้ซุมเจ้ามีอายุวันนั่งสุขขังพลังสุผู้สุคนเด้อผู้ใดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ลาพี่ละน้องมื้อนี้ผู้ขาเสียงอึงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม